มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีวี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติ อัสมิงโลเกปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ช่วงนี้อากาศก็ยังเย็นอยู่ แต่ว่าเช้าวันนี้อากาศเย็นสบาย ไม่ร้อนไม่หนาวเกิน สองสามวันที่ผ่านมานี่ ลมแรง อากาศก็เลยหนาวลงถึง สิบห้า สิบหก องศานะ แต่ว่าวันนี้นะเย็นสบาย เย็นสบาย แต่ว่าก็ต้องห่มผ้าให้ร่างกายอบอุ่นอยู่ ต้องระวังรักษาสุขภาพให้ดี อย่าได้เจ็บไข้ได้ป่วย เดินไปไหนมาไหนก็ให้มีสติระมัดระวัง จะได้ไม่หกล้ม ไม่ไปสะดุดตามหลุม ไม่สะดุดก้อนหิน ไม่สะดุดตามที่สูงๆต่ำๆ ถ้าหกล้มขึ้นมาและได้รับบาดเจ็บนะ รักษาหายยากในช่วงอากาศหนาวๆอย่างนี้ แล้วก็ทำให้เราเสียเวลาด้วย ถ้าบาดเจ็บขึ้นมา แต่ก็นั่นแหละ ไม่มีใครที่จะ รักษาตัวเองให้ปลอดภัยได้ตลอด มันก็ต้องมีโอกาสพลาดเหมือนกัน อย่างหลวงตาเนี่ยหลวงตาก็พยายามระมัดระวังตัวเองก็ยังลื่น ลื่นหกล้มในห้องน้ำแต่ว่าก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากมายเพียงแต่เคล็ดขัดยอกต้องระมัดระวังนะท่านทั้งหลายหกล้มในห้องน้ำนี่ อันตรายมากเลยหลายคนเสียชีวิตเพราะเกิดอุบัติเหตุในห้องน้ำ หกล้มบ้างลื่นอย่างเงี้ยหลวงตานี่ลื่นนะเดินไปเนี่ยลื่นนะต้อง เวลาลื่นตามสัญชาตญาณเนี่ยเราก็ต้องใช้มือใช้อะไร คว้าอะไรได้ก็คว้าไว้ก่อนอย่างนี้ มันก็ เจ็บทำให้เจ็บหลังเจ็บเอวเจ็บเข่าเจ็บอะไรไปหมดละที่มัน มันลงอย่าง ลงอย่างไม่ได้ตั้งใจนะอะไรที่มัน ลุกอย่างไม่ได้ตั้งใจนั่งไม่ได้ตั้งใจ ยกอย่างไม่ได้ตั้งใจมันกระทันกระแทกเข้ามานี่มันก็จะมีการบาดเจ็บเคล็ดเคล็ดขัดยอกเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง อย่าหุนหันพลันแล่นระมัดระวัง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  นะท่องไว้ตลอดจะได้ไม่ พลาดนะจะได้ไม่พลาดหรือพลาดน้อยที่สุดเพราะว่าถ้ามันเกิดเจ็บขึ้นมาแล้วนี่ เสีย เสียเวลาเสียโอกาสที่จะทำประโยชน์ทำคุณงามความดี นะให้รอดปลอดภัยให้รอดปลอดภัยทุกวัน แต่ก็ขึ้นอยู่กับการระมัดระวังของของเราเองนะ ไม่ว่าจากการเดินการเหินการรับประทาน นะการทำอะไรก็แล้วแต่ให้มีความระมัดระวัง ให้มีความระมัดระวัง พระพุทธเจ้าท่านถึงให้สำรวม สำรวมตาสำรวมหู สำรวมจมูกสำรวมลิ้นสำรวมกายสำรวมใจ หกสำรวมสำรวมก็คือระมัดระวัง ระมัดระวัง เราจะได้ไม่ผิดพลาดไม่เจ็บเนื้อเจ็บตัว นะไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บนี่เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วนี่ยังมีลมหายใจอยู่ ยังสุขภาพยังสดชื่นอยู่นะยังแข็งแรงอยู่บางคนเนี่ย บางคนไม่ตื่นแล้วในตอนเช้าไปซะแล้วเนี่ย ไปซะแล้วไปไหนล่ะไปสู่ปรโลกไปโลกเบื้องหน้าแล้ว นะไม่มีลมหายใจตื่นเช้าขึ้นมา ไม่เห็นหน้าเห็นตากันแล้วลูกหลานก็ร้องห่มร้องไห้ มีหลายรายเดี๋ยววันต่อไปจะเล่าสู่ฟังวันนี้มาพูดถึงเรื่องบุญก่อนเพราะว่าช่วงนี้มีงานบุญเยอะ งานบุญตามประเพณีบุญประจำปี บุญแจกข้าวบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับบิดามารดาผู้วายชนอย่างนี้ คือประเพณีบุญของเรานี่ เราก็ยังติดค่านิยมที่ทำอะไรที่มันสิ้นเปลืองอยู่ ไม่ได้ทำให้มันเกิดเป็นบุญเป็นกุศลอย่างแท้จริง เรายังทำบุญ ทำบุญตามค่านิยมทำบุญตาม ตามความคิดเห็นของตัวเองอยู่ถ้าเป็นความคิดเห็นที่ถูกต้องดีงามก็โอเคละแต่ว่าส่วนมากก็จะเอาความสนุกสนานเข้าว่า คือเรายังถือค่านิยมเก่าๆเดิมๆอยู่ว่า บุญจะต้องมีมหรสพ บุญจะต้องมีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะบุญจะต้องซื้อนั่นซื้อนี่เป็นจำนวนมากอย่างนี้ ซึ่งเป็นค่านิยมที่ไม่ถูกต้องนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งว่า มีบุญนี่จะต้องมีมหรสพครบงัน มีหมอร้องหมอรำ มีภาพยนตร์ภาพยนตร์ก็ไม่ค่อยได้จ้างแล้วทุกวันนี้ส่วนมากก็จะจ้างหมอลำคณะใหญ่ๆ นะมีการสิ้นเปลืองไปจำนวนมาก หมอร้องหมอลำทุกวันนี้อย่างหมอลำซิ่ง ราคาก็ไม่ใช่ธรรมดาตั้งแต่หลัก สองหมื่น สามหมื่น ขึ้นไป หลัก สี่หมื่น ห้าหมื่น แล้วแต่คุณภาพแล้วแต่ความโด่งดังของคณะนั้นๆถ้าหมอลำเรื่องต่อกลอนหมอลำเพลินคณะใหญ่ๆก็ สองแสน สามแสน สี่แสน ห้าแสน มี พระ เถระรูปหนึ่งท่านเล่าให้ฟังบอกว่าชาวบ้านเขาชอบหมอลำมากถึงไหนถึงกัน นะออกเงินกันนี่บ้านละพันสองพันสามพัน บางทีมันไม่พอทางวัดก็ต้องช่วยอีกนะทางวัดก็ต้องช่วยคนมาทำบุญทีละห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาท นะแต่ว่าไปจ้างหมอลำเนี่ยสองแสนสามแสน พอตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยเช้าใกล้จะสว่างแจ้งหมอลำกำลังแสดงใกล้จะเสร็จแล้ว เรามาเทตู้บริจาคมานับ มานับเหรียญนับแบงค์นับแบงค์ยี่สิบเป็นปึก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 ไว้เอาไปให้หมอลำหมดที่ญาติโยมมาทอดกัน เมื่อวานนี้ก็ต้องเอาไปมอบให้หมอลำหมดเนี่ยเรียกว่าทำบุญก็ไม่เหลืออะไรแทนที่จะได้จตุปัจจัยไว้บูรณะปฏิสังขรณ์ สร้างวัดวาอารามเสนาสนะที่กำลังทรุดโทรมก็ไม่ได้แล้ว บางคนก็บอกว่าถ้าไม่มีมหรสพ ไม่มีหมอลำมันไม่เป็นบุญหลวงตามันไม่เป็นบุญนะหลวงตาก็พูดดังๆให้ฟังอ้าวบุญมันอยู่ที่หมอลำหรือยังไง หมอลำคือบุญบุญคือหมอลำหรือยังไง เนี่ยนี่เราเข้าใจผิดซะแล้วนะบุญไม่ได้ขึ้นอยู่กับหมอลำหมอลำไม่ได้ขึ้นอยู่กับบุญ ไม่ใช่ว่าถ้ามีหมอลำแล้วมันถึงจะเป็นบุญไม่มีแล้วมันไม่ใช่บุญอย่างนี้มันไม่ใช่อย่างนั้น บุญเป็นสภาวะที่ชำระจิตชำระใจของเราให้สะอาดหมดจดผ่องใสเนี่ยบุญโดยสภาพนี่ หมายถึงการชำระจิตชำระใจของเราให้สะอาด หมดจดผ่องใส เหมือนเราอาบน้ำพูดให้ฟังอยู่บ่อยว่าบุญเหมือนกันกับอาบน้ำอาบน้ำที่สะอาดด้วยนะไม่ใช่อาบน้ำสกปรกไม่ใช่อาบน้ำขี้โคลน นะบุญคือการอาบน้ำอาบใจนะอาบใจชำระใจของเราให้สะอาดหมดจดผ่องใส เนี่ยเรียกว่าเป็นการทำบุญบุญโดยสภาพ บุญโดยเหตุเราสร้างเหตุแห่งบุญ เหตุแห่งบุญเราปรารภเหตุปรารภเหตุการทำบุญปรารภการเสียชีวิตของบุพการีของเราของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เราก็ทำบุญอุทิศไปให้ท่าน วิธีทำบุญก็มีการบริจาคทาน บริจาคทานซื้อข้าวซื้อของมาบริจาคทานเวลาเราบำเพ็ญทานเนี่ย บางทีเราไปซื้อของสำเร็จรูปสังฆทานเครื่องสำเร็จรูปเนี่ยมาทำเป็นชุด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 ละสองร้อย สามร้อย สี่ร้อยเนี่ยเขาทำให้สวยเฉยๆในชุดนั้นน่ะ มีกระดาษทิชชู่มีน้ำมีไม้ขีดไฟมีสบู่ยาสีฟัน หรือมาม่าอย่างนี้ถ้าเป็นของอยู่ของกินส่วนมากก็จะหมดอายุ หรือใกล้จะหมดอายุแล้วนะ ถ้าเป็นข้าวสารอะไรต่างๆมันก็มีกลิ่นกลิ่นสบู่กลิ่นกลิ่นผงซักฟอกอะนะเอามาหุงมาต้มมันก็ไม่ไม่ไม่ได้แล้วมันมีกลิ่นต้องเอาไปทิ้งไว้น้ำเหมือนกันก็มาดื่มไม่ได้ ถ้าเราจะถวายทานเราควรจะไปเลือกซื้อเองที่ตลาดมันจะได้ของดีมีคุณภาพเราอยากได้อะไรนะที่เป็นประโยชน์ที่พระท่านจะใช้สอยได้ที่จะเกิดขึ้นกับวัดวาอารามหรือว่าพระท่านจะเอาไปแจกไปจ่ายให้บุคคลอื่นให้เป็นประโยชน์แล้วก็ซื้อเอา ซื้อกะละมังซื้อตะกร้าหรือว่าซื้อ ถาดใบใหญ่ๆแล้วก็ ซื้อข้าวซื้อของใส่สบู่ยาสีฟันมาม่งมาม่า ใส่เข้าไปหลวงตาหลวงตาไปไปรับไปรับงานบุญมามีญาติโยมถวายมาเขาเขา ถวายชุดใหญ่นะถวายตะกร้าใบใหญ่เลยในนั้นก็มีสบู่ยาสีฟันผงซักฟอกนี่พวกของที่มันมันมีกลิ่นมากๆเขาจะมี เขาจะแพ็คใส่ถุงพลาสติกพลาสติกอย่างดีเลยไม่ให้กลิ่นมันออกมีมาม่ามียาสับมีแยกกันแยกกันของนี่ของอยู่ของกินกับของใช้นี่จะแยกกันคือแพ็คอย่างดีเลยของใช้นั้นมีแต่ของมีประโยชน์เท่านั้นเลย เรียกว่า คนทำก็มีความสุขใจ คนรับก็มีความสบายใจเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์เอาไปมอบให้คนอื่น เอาไปมอบให้คนอื่น เขาก็มีความสุขใจที่ได้รับ หลวงตาเคยรับสังฆทานมาเนี่ยรับสังพระเถระผู้หลักผู้ใหญ่ท่านให้มาเอาไปขนเอาไปขนเอาหลวงตาหลวงตาก็เอารถไปขนเอาเอามาเนี่ยแกะออกมานี่ใช้ไม่ได้เลยข้าวของนะ แถงพลาสติกก็แกะแกะดูก็ใช้ไม่ได้นะ มันมันเป็นถังบางๆนะแล้วก็ ผ้าสบงอะไรต่างๆก็ใช้ไม่ได้มันผืนบางๆมานุ่งมาห่มไม่ได้ นี่ก็เรียกว่าถ้าเราอยากจะทำบุญบำเพ็ญทานให้ไปซื้อของที่มีประโยชน์จะดีกว่านะให้มันประโยชน์จริงๆถ้าไม่ถ้าไม่ทราบว่าจะซื้ออะไรก็ไปถามพระท่าน ท่านเจ้าคะต้องการอะไรนะวัดนี้ต้องการอะไรบ้างยังขาดแคลนอยู่อะไร ก็ไปถามท่านได้อย่าไปซื้อโดยพลการ ไปซื้อของสำเร็จรูปเนี่ยบางทีมันไม่เกิดประโยชน์ไม่ได้ ใช้ประโยชน์มันก็ไม่เกิดบุญเกิดกุศลอย่างเต็มที่นะของที่จะทำบุญการบำเพ็ญทานเนี่ยเราก็ต้องเลือกด้วยนะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าวิจัยทานังสุขตปสัตถัง นะการบำเพ็ญทานการบำเพ็ญบุญนี่ต้องรู้จักเลือกให้ เราจะปลูกพืชเนี่ยเราจะทำนาเนี่ยเรายังเลือกเลยใช่ไหมเลือกพื้นที่ ปลูกพืชถ้าดินดี ดินดีต้นพืชพันธุ์ธัญญาหารมันก็ดีด้วย ถ้าดินไม่ดีแม้จะปลูกพืชพันธุ์ดีๆลงไปมันก็ไม่เจริญงอกงาม ชั้นใดก็ดีการบำเพ็ญบุญก็เช่นเดียวกันแล้วก็ต้องเลือกด้วยเลือกทั้งบุคคลผู้รับเลือกทั้งสิ่งของที่จะมาถวายด้วยนะ เนี่ยเป็นเรื่องเราถึงจะได้บุญได้กุศลเพราะฉะนั้นการบำเพ็ญบุญนี่ท่านทั้งหลายไม่ได้ขึ้นอยู่กับการ จ้างมหรสพครบงานอะไรต่างๆมันขึ้นอยู่กับเจตนาที่เราจะทำบุญของที่เราจะทำบุญเพราะว่าบุญโดยสภาพดังที่กล่าวคือสภาพที่ชำระจิตชำระใจของเรา ที่เราจะได้บุญแน่ๆเห็นไหมที่เราทำบุญประจำวันเนี่ยเราใส่บาตรเห็นไหมเราทำบุญใส่บาตรเราได้บุญอย่างเต็มที่เลยญาติโยมทั้งหลายเราเตรียมอาหารมาเนี่ยเตรียมอาหารถือมาเนี่ยพระเดินมาเราก็สำรวมระมัดระวังแล้วก็ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานจิตอธิษฐานใจสุทินังวัตเมธานังอาสวะขยวหังนิพพานังโหตุขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ถวายทานนี้จงชำระจิตชำระใจของข้าพเจ้าให้สะอาดหมดจดปราศจากกิเลสอาสวะเครื่องเศร้าหมองด้วยเถิดแล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้ผู้วายชนของเรานะผู้วายชนของเราหรือก็ตั้งจิตปรารถนาก็ได้ นะตั้งจิตปรารถนาขอผลบุญผลทานนี้ดังที่เราจิตตั้งจิตอธิษฐานเนี่ยเขาเรียกว่าปรารถนาแล้วนะเนี่ยเรียกว่ามันทำบุญง่ายๆแต่ได้ประโยชน์นะแต่ว่าที่เราทำทุกวันนี้บุญประเพณีอะไรต่างๆแจกข้าวให้ ผู้ มีอุปการะคุณของเราก็ดีบุญประจำปีก็ดีเราเน้นหนักไปทางด้านมหรสพมากเกินไปเราก็เลยมีค่าใช้จ่ายเยอะพอเสร็จงานเสร็จการแล้วนี่ เป็นงานเสร็จการแล้วมีรายได้สมมติว่า หนึ่งแสน บาทจ่ายเป็นค่ามหรสพค่าใช้จ่ายอื่นไปแล้ว เก้าหมื่น บาทเหลือหมื่นบาทถวายวัด หมดแล้วหมดแล้วค่าใช้จ่ายต่างๆเพราะฉะนั้นการทำบุญนี่ต้องนึกถึงประโยชน์ที่เราจะได้รับให้จิตใจเป็นบุญด้วยอย่าเน้นหนักไปด้านมหรสพเครื่องดองของเมาการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เรียกว่าทำบาปแลกบุญก็จะขาดทุนเรื่อยไปการทำบุญนั้นเหมือนกับการอาบน้ำนะดังที่กล่าวแล้วอาบน้ำมันก็มีสองอย่างหนึ่งบางคนอาบน้ำขี้โคลนยิ่งอาบก็ยิ่งสกปรก สองอาบน้ำหอมอาบน้ำอบน้ำหอม อาบแล้วมันก็หอมอยู่แต่ว่ามันก็สกปรกเหมือนกันนะอาบสารเคมีน้ำอบน้ำหอมเนี่ยแล้วอาบน้ำหอมเนี่ยแล้วทาน้ำหอมฉีดน้ำหอมเนี่ยเดี๋ยวมันก็เหม็นเหมือนกันอาบน้ำสะอาดร่างกายก็สะอาดนะเช่นเดียวกันการทำบุญนะการทำบุญที่ปราศจากมหรสพปราศจาก การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเสียงร่ำไห้ของผู้อื่น และมีการ เรียกว่ามีการบำเพ็ญทานรักษาศีลเจริญภาวนาอย่างแท้จริงนี่เรียกว่าเป็นการอาบน้ำอันสะอาดแต่การทำทำบุญ การทำบุญที่ยังมีมหรสพการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอะไรต่างๆมากมายโกลาหลอยู่เนี่ยเรียกว่าเป็นการอาบน้ำขี้โคลน นะการทำบุญนะมีการมีผสมกันไปทั้งทั้งทั้งสองอย่าง ทั้งสองอย่างบุญก็เอาบาปก็เอาอย่างนี้ บุญก็เอาบาปก็เอานี่เรียกว่าการทำบุญแบบอาบน้ำอบน้ำหอมมันก็ไม่ได้บุญได้กุศลอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะทำบุญก็ขอให้ทำบุญ จริงๆให้มันได้บุญได้กุศลได้บุญด้วยได้ความเอิบอิ่มใจได้ความสุขใจได้กุศลคือได้ความฉลาดด้วยได้ความฉลาดขึ้นมาด้วยนี่ก็เรียกจะเรียกได้ว่าเป็นการบำเพ็ญบุญอย่างแท้จริงบุญอะไรบุญที่ไหนก็ขอให้ทำเถิดนะ บุญประเสริฐ เลิศมงคล ให้ผลหนอ ทำให้ดีทำให้ได้อย่ารีรอนะ ทำให้พอได้ชื่นชมสมชื่นใจนะ บุญกุศลที่เราทำไปมันก็จะเกิดประโยชน์อย่างเต็มที่พิจารณาให้ดีในการบำเพ็ญบุญ เราถึงจะได้บุญ อย่างแท้จริงถ้าเราพิจารณาไม่ดีทำโดยขาดสติขาดปัญญาก็ได้สักแต่ว่าทำบุญกุศลก็ไม่เกิดกับเราเหมือนกับเราปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารนั่นแหละธรรมะสวัสดีเจริญพร
สงสารอันปลดปลง